สวัสดีค่ะกลุ่มดิฉันวันนี้มาทำการวัดเสาไฟ
สวัสดีค่ะ
โดยใช้ทฤษฎีความคล้าย สมาชิกมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง. นางสาวสิริพรบัวทอง
สอง นางสาวฐิติมา บุญขาว
สาม นางสาวเมรัตน์ พันเสน สี่ เบญญา ทองใส ห้า วรรณิการะยับศรีค่ะ
ค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปดูในการนำเสนอกันเลยค่ะ ไปเลย
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็วัดเสาไฟโดยใช้กระดาษที่เราตัดมานะคะ เราตัดมาเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ด้านยาวจะยาว ยี่สิบสอง เซนติเมตร เท่ากับ ศูนย์จุดสองสอง เมตร ด้านตรงจะมีความยาว สิบสองจุดห้า เซนติเมตร เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เมตร นะคะ เราก็จะใช้ เราก็จะมองไปให้ปลายของกระดาษนะคะ มันจะหลุดปลายของเสาไฟฟ้าค่ะหลังจากนั้นนะคะ พอวัดได้แล้ว เราจะมาวัดระยะห่างจากเสาไฟฟ้ามาหาตัวเราค่ะ ว่าจะได้กี่เซนติเมตร พอแล้วนะคะ เราก็จะได้ เก้าจุดเก้า เมตร จากนั้นเราก็มาวัดความสูงของตัวเราเองค่ะ ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซนติเมตรค่ะ จากนั้นเรานำมาคูณกัน เราจะนำ เก้าจุดเก้า คูณ ศูนย์จุดสองห้า หารด้วย ศูนย์จุดสองสอง เราจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ ห้าจุดหกสองห้า พอเราได้ผลลัพธ์แล้วนะคะ เราก็นำมาบวกกับส่วนสูงของเราก็คือ หนึ่งจุดห้าเก้า นะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด เจ็ดจุดสองหนึ่งห้า ค่ะ สรุปแล้วเสาไฟฟ้าต้นนี้มีความสูง เจ็ด เมตรนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับการนำเสนอขอบคุณค่ะ